อย่างที่ผมบอกว่าทุกอย่างมันต้องจบก่อนสงกรานต์ต่อไปนี้คือส่วนที่ต้องเสียก็ต้องเสียตามดิวเพราะดิวมีได้และมีเสีย
พูดกันว่าถนนทุกสายจะมุ่งสู่จันทร์ส่องหล้าเนี่ยคุณจตุพรคิดว่ายังไงฮะ
ผมไม่เชื่อว่า อดีตนายกทักษิณ ท่านจะต้องมาสะดุดหินก้อนเดิมในรอบที่3 377 เสียงเนี่ย ก็ยังคว่ำต่อหน้ามาแล้ว265เนี่ยก็คว่ำมาแล้ว235ก็คว่ำ เอาอะไรกับ141เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่นายกทักษิณกลับมาวันที่22สิงหาคมปี66และได้เศรษฐาทวีสินเป็นนายกเนี่ย โดยคนที่โหวตให้ก็คือผู้ที่ยึดอำนาจจากพรรคไทยรักไทย และพรรคการเมืองที่ตรงกันข้ามกับพรรคไทยรักไทย ความเป็นจริงถ้านายกทักษิณท่านเลือกวิถีทาง ว่า เข้าเรือนจำป่วยไปโรงพยาบาลและกลับมาเรือนจำเมื่อวานนี้ถ้าภาพท่านเดินออกมาจาก เรือนจำ ความรู้สึกของคนจะสง่างามมากกว่านี้มาก แต่เมื่อท่านเลือกวิถีทางอันนี้ ผมเองก็เห็นว่านี่คือดิวในส่วนที่ได้ความจริงก็เสียลึกอยู่แล้ว ในจุดยืนทางการเมืองก็เสีย นะครับคำว่าอภิสิทธิ์ชนสองมาตรฐานก็เสีย จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แต่ในทางการเมืองอย่างไรก็ตาม ในส่วนเมื่อส่วนที่ได้ได้ไปแล้ว ส่วนที่ต้องเสียก็ต้องคืนเพราะดิวมันมีได้กับมีเสีย และจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันจะมีสองคดีติดต่อกันนะ คดีของท่านนายกยิ่งลักษณ์คดีโรดโชว์นัดอ่านวันที่4มีนาแต่ว่าเมื่อจำเลยไม่ปรากฏตัวก็จะเลื่อนไป1เดือนเนี่ยโดยสภาพก็จะไปประมาณวันที่4เมษา ของท่านนายกทักษิณเนี่ยคดี112วันนี้เนี่ยนะครับก็นัดสั่งว่าฟ้องไม่ฟ้องวันที่10เมษา
ครับ
เพื่อจะตอบอะไรว่าอย่างที่ผมบอกว่าทุกอย่างมันต้องจบก่อนสงกรานต์เพราะสวต้องขีดเส้นใต้ วันที่11พฤษภา กลางเดือนนะครับประมาณไม่เกิน18มีนาดิจิตอลวอลเล็ตที่ตั้งอนุกรรมการขึ้นมาศึกษาก็ครบเวลาก็ต้องเอาเข้าครม.จะเป็นพรกเงินกู้พรบเงินกู้เนี่ยนะครับต้องเป็นมติและถ้าไม่ผ่าน ก็เป็นวันเวลาที่ต้องเป็นไปตามดีลที่นายกเศรษฐาก็ต้องแสดงความรับผิดชอบแม้ว่าจะมีท่าทีขึงขัง ว่าประเทศนี้มีนาย
ไม่มี
กคนเดียวนะ
ตามรัฐธรรมนูญ
ตามรัฐธรรมนูญซึ่งก็เป็นคำเดียวกับที่นายกทักษิณพูดก่อนถูกยึดอำนาจ
ครับ
ผู้มีบารมีนอกเหนือรัฐธรรมนูญ ประเทศนี้มีนายกคนเดียว ตอนนั้นนายกทักษิณพูดถึงอีกคนหนึ่ง นะครับวันนี้คุณเศรษฐาพูดถึงใคร นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามมันเป็นกงล้อประวัติศาสตร์ทางการเมืองแต่อย่างไรก็ตามนั้น ถ้าผิดดิวจำปากผมไว้กล้องทีวีวงจรปิดโรงพยาบาลตำรวจก็จะกู้ได้ และนะครับเรื่องวันนี้อยู่ในปปช.หมดนะเรื่องเกี่ยวข้องกับทางกรมราชทัณฑ์เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลตำรวจ ทุกเรื่องเนี่ยนะครับวันที่4 เมษาวันที่10 เมษาเบี้ยวตอนไหนก็ลงล็อกตอนนั้น นะครับรวมกระทั่งเรื่องแม้กระทั่งตัวคุณเศรษฐาที่จอไว้ตามที่ต่างๆเขาเลือกคนที่มีบาดแผลอยู่แล้วนะครับเพื่อที่บอกกำหนดวันไปได้
18 กุมภาพันธ์ยังไม่ใช่บทสรุปของดีลนี้
มันเพียงแค่นะครับในส่วนที่ได้ให้ไปแล้ว ต่อไปนี้คือส่วนที่ต้องเสีย ก็ต้องเสียตามดิวเพราะดิวมีได้และมีเสียส่วนได้ได้ไปแล้วต่อไปนี้ ถึงตอนที่ต้องเสียบ้าง
ต้องให้เขาบ้าง
ต้องคืนดิ จะเป็นรัฐบาลได้ยังไง152 เสียงพลเอกประยุทธ์มาโหวตได้ยังไง
ครับ
นะครับพรรคร่วมรัฐบาลนะครับจุดยืนคนละทางถัง ใช้พระถังป่ากันคนละเล่ม มาเจอกันกลางป่าแล้วก็จะตั้งรัฐบาลร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามมันเมื่อไม่มีที่มาที่ไปเป็นอุดมการณ์ร่วมก็ไม่ใช่ระหว่างผู้ถูกยึดอำนาจกับผู้ยึดอำนาจที่ เอาอำนาจมาคืนให้แก่กันเพราะฉะนั้นความวิปริตอันเนี้ยนะครับดิวได้แล้ว นะครับอีกสักพักเราจะเห็นดิวว่าเสียอย่างไร
ครับ